โดยส่วนตัวคือแกก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ คือปกติแบบได้ character วิธีพูดเวลาแกพูดไม่ชัดก็จะแบบจะฟังดูน่ารักอยู่แล้ว จริงๆก็ชอบหมดอะค่ะ แต่ว่าจะชอบเวลาที่พูดถึง เรื่องภรรยาอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเออผู้ชายฟังแล้วน่าจะแบบว่าเก็บไปคิด อะไรอย่างงี้
เป็นยังไงบ้างคะมาดูเดี่ยวคุณตันวันนี้
ดูแล้วประทับใจมากครับ แล้วก็ไม่นึกว่าคุณตันจะ เดี่ยวไมโครโฟนได้ดีขนาดนี้ฮะ แล้วก็ได้ได้ข้อคิดที่ดีมากๆในการบริหารธุรกิจ
ค่ะ
ถือว่า ในฐานะคนทำธุรกิจเนี่ยผม มานั่งฟังแล้วรู้สึกคุ้มค่าฮะ ผมประทับใจเรื่องเข็มนาฬิกาฮะ
ค่ะ
เรื่องที่ว่าเข็มวินาที เข็มนาทีแล้วก็เข็มชั่วโมง
ค่ะ
เพราะว่า ฟังแล้วรู้สึกมันมันสะดุดกับกับ วิธีการทำธุรกิจอ่ะ มันมันเป็นสิ่งที่เราน่าจะเอาไปปฏิบัติได้ คุณกำลังแย่งอาชีพคุณโน้ตแล้ว
วันนี้เอ่อมาให้กำลังใจนะคะ คุณตันนะคะเอ่อในเดี่ยวครั้งแรกของเขาเดี่ยวเดี่ยวกับตันนะคะแล้วให้เขาสู้ๆยังมีอีกสี่รอบ เอ่อนี้ เริ่มแรกที่รู้จักคุณตันโดยรู้จักกันเฉยๆเป็นเพื่อนบ้าน ต่อมาคือคู่แข่ง ตอนนี้เป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับคุณตันนะคะ ก็คุณตันในกลุ่มเพื่อนเราหรือน้องๆ เขาก็มีnickname ว่าแม็กไกเวอร์เขาทำได้ทุกอย่างแล้วเขาอดทน ที่เขาเล่ามาคือความจริงทั้งหมดเลยค่ะ
สุดยอดครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เฮียตันมาแบบพิเศษจริง ๆ มีทั้งร้องทั้งเต้น แล้วก็ให้เคล็ดลับในการใช้ชีวิตรวมถึงการแก้ปัญหาชีวิตได้ดีเลยฮะเรียกว่าตอนแรก ๆ นี่ เข้าไปปัญหาในชีวิตมันมันตันไปหมดเลยอะแต่พอฟังแล้วรู้สึกเออทุกปัญหาในชีวิตมันง่ายนิดเดียว เราลองคิดนิดเดียวเป็นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเหมือนที่เฮียตันสอนวันนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนที่มาดูเดี่ยวเฮียตันวันนี้ไปใช้ชีวิตได้อย่างดีเลยฮะเรื่องเครียดหายแล้วก็ที่สำคัญไม่เคยขอโทษใคร คุณต้องได้ขอโทษ อย่าลืมมาดูเดี่ยวตันนะฮะ
คุณตันครับ รออยู่ครับ ธุรกิจคุณตัน รอกินน้ำอัญชันเบอรี่เบอรี่ แล้วก็ยังรออีกหลายอย่างของคุณตันเลยนะครับ และอยากให้จัดอย่างนี้อีก ชอบชอบชอบ เดี่ยวตันชอบมาก เดี่ยวกับ
ผมว่าเกินความคาดหมายแล้วก็จริง ๆ แล้วผมว่าผมได้ความรู้ค่อนข้างเยอะกับกับกับแนวคิดของของคุณตาอะไรประมาณเนี้ย จริง ๆ แล้วในความสนุกของเขามันแฝงข้อคิดแล้วก็วิธีการดำเนินชีวิตแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาในในแนวของของของคุณตันเอง ผมว่าได้ข้อคิดที่ดีครับผมยอดมากเลยครับพี่
ก็เช่นกันค่ะ ก็ได้ความคิดอะไรอย่างเงี้ย คือแนวความคิดที่คิดอย่างเงี้ย ก็คือมันไปปรับใช้กับชีวิตได้จริงๆอะค่ะ
ผมว่าคนที่จะคิดถึงสังคมมากขนาดนี้ผมว่าหายากครับ ถ้าสมมติคุณตันยังไม่หมดแรงที่จะทำต่อไปผมไม่ผมว่าอยากให้คุณตันแบบทำเพื่อสังคมต่อไปครับทำเพื่อทุกคนเพราะว่าการที่คุณตันออกมาพูดแบบนี้ผมว่าแบบมีหลาย ๆ คนที่แบบ ได้อะไรจากการที่คุณตันพูดนะครับไปเยอะมากอะครับ
สนุกมากค่ะ แล้วก็ประทับใจค่ะ ไม่คาดคิดว่าเออจะมีคอนเสิร์ตที่อะไรสนุกได้อย่างนี้มืออาชีพแล้วค่ะคุณตัน
โอ้อยากให้คุณตันจัด ทอล์กโชว์แบบนี้ดีๆ แบบนี้อีกสักรอบหนึ่งครับเผื่อว่าผมเป็นเด็กจะได้มาหาความรู้จากคุณตันครับ อยากประสบความสำเร็จจากคุณตันบ้างครับ ขอบคุณครับ
ด้วยประสบการณ์ของคุณตันเนี่ยทำให้เราแบบว่ารู้สึกว่าชีวิตเรามันยังแบบว่ามีหนทางอยู่ตลอด แล้วรู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้กับการใช้ชีวิตของเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจยเจยเชื่อว่าคนอย่างคุณตันเนี่ยทำอะไร เขาก็จะ อะไร เดี๋ยวอิฟก่อนนะ คือแบบว่าคุณตันเขาก็ สู้ๆค่ะ
ครั้งแรกเลยเพิ่งรู้จักแล้วก็ดีมาก ดีมากได้แนวคิดที่ดีมาก พอดีจะได้ไปใช้กับธุรกิจตัวเองด้วย เพราะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ แบบได้แนวความคิดเยอะอะแล้วมันก็ค่อนข้างจะตรงกับชีวิตที่แบบพูดแล้วก็แบบเข้าใจง่ายอะ เพราะว่ามันเหมือนกับเราแบบตรงกันแล้วมามาได้ฟังมันก็เลยได้เพิ่มเยอะมาก
ครับก็คือตอนแรกที่ จองบัตรเนี่ยก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเออจะสนุกขนาดนี้แต่คือมาดูแล้วแบบเออได้ความรู้ความเข้าใจอะไรดีมาก แล้วก็เป็นโชว์ที่สนุกมากก็อยากให้มีครั้งต่อไป แล้วก็ สู้ๆต่อไปในการเปิดบริษัทครั้งใหม่ครับ
เอ่อก็รู้สึกประทับใจที่เขานำรายได้ทั้งหมดมอบที่จะสร้างโรงเรียนเนี่ยค่ะ แล้วก็ เอ่อชอบที่เขา เอาประสบการณ์เอ่อ ความสำเร็จในชีวิตเขามาเล่าแต่ว่าเล่าเป็นแบบเป็นแนวตลกอะไรเงี้ยค่ะก็สนุก
ก็เนี่ยค่ะที่พูดมาทั้งหมดแล้วก็ จะเป็นลูกค้าคุณตันตลอด
ประทับใจมาก ๆ ตอนแรกก็ไม่ค่อย อ่า รู้จักสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้แบบว่าหลงรักมากเลยค่ะ
แกสอนมุมมองว่าการมองภูเขา มองใกล้ๆมันก็ใหญ่ถอยไปไกลมันก็เล็กตรงนั้นนะครับประทับใจมากนะแกทำได้ขนาดนี้ผมถือว่าเกินความคาดหมายผมนะ สอบผ่าน
วันนี้ก็ได้บทเรียนทางธุรกิจหลายเรื่องที่คุณตันเล่านะครับ ก็รู้สึกชื่นชมในความกล้าที่จะฟันโชะนะฮะอย่างที่พี่โน้ตบอกใช่ไหมถ้าเป็นคนอื่นเขาก็จะ ไล่รำก่อนที่จะฟันแต่ว่าคุณตันเขาก็ฟันโชะเลย แล้วก็เห็นว่าจังหวะทางธุรกิจบางเรื่องเนี่ยมันไม่ต้องช้ามันก็ใช้ความเร็ว อย่างที่คุณตันบอกทำธุรกิจแค่สองนาทีคุยสองนาทีพอนะครับแล้วก็ได้บทเรียนที่น่าจะ ผมเองก็น่าจะกลับไปสอนลูกน้องที่บริษัทได้นะครับในเรื่องของการจัดการอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เรื่องของการทำเดี่ยวทำทอล์กโชว์ทำอะไรต่างๆเนี่ยส่วนตัวไม่ได้คาดหวังว่าคุณตันจะตลกได้ขนาดนี้นะครับและวันนี้มาก็รู้สึกมาแบบเปิด ๆ เลยไม่ได้คาดหวังเสียงหัวเราะ แต่ก็เกิดเสียงหัวเราะเป็นระยะระยะจากโชว์เดี่ยวกับตันนะครับก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณมากๆ วันนี้ดีใจที่ได้ซื้อตั๋วด้วยตัวเองนะครับจะได้เอาเงินรายได้นี้เนี่ยช่วยสมทบทุนสิ่งที่คุณตันอยากทำก็คือเรื่องการไปสร้างโรงเรียนที่อำเภอบ่อทองนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
สนุกมากครับแรกๆก็มีตื่นเต้นนะครับแต่พอผ่านไปห้านาทีเองคุณตันก็พลิ้วมากแล้วก็อยากจะบอกว่าได้อะไรมากกว่าที่คิดครับ คุณตันครับ ขอบคุณมากๆครับวันนี้ผมได้อะไรดีๆไปเยอะเลยครับขอบคุณครับ จะเอาหลายๆอย่างของคุณตันไปใช้นะไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีเข็มนาฬิกาตอนนี้ผมยังเป็นเข็มนาทีแล้วกันเนาะมันอยู่กึ่งกลางระหว่างเข็มวินาทีกับเข็มนาทีวันหนึ่งข้างหน้าก็หวังว่าจะได้เป็นเข็มนาทีบ้างครับจะนำทฤษฎีของคุณตันหลายๆอย่างไปใช้ครับขอบคุณมากครับ
ก็ประทับใจเรื่องความรักของคุณตันนะครับก็คิดว่าสามารถเอาความรักมาพูดถึงเรื่องของความมุ่งมั่นอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คิดว่ามันก็สามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตในหลาย ๆ ด้าน ไม่ใช่เฉพาะความรักเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณมาก ๆ ครับที่ที่ผมว่านอกจากที่จะให้แง่คิดให้ความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์แล้วก็ยังพยายาม entertain พวกเราด้วยนะครับ ด้วยวิธีการต่างๆ ทั้งการเต้นอะไรเงี้ยฮะก็ประทับใจมาก ๆ ครับ ก็ขอบคุณคุณตันด้วยครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เราสองคนอยู่หลังเวทีนี่ได้ยินเสียงคึกคักมากเลย
อุ้ยเสียงหัวเราะนะครับกับ The Nine Challengers นะครับ ก็ขอต้อนรับนะครับผม ผมปอวรสปิตากานนท์ครับ
ค่ะ และดิฉันตุ๊กตาธิดาแดงจำรูนค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่เดียวเดียวกับตัน
อืม แน่นอนนะคะทุกคนเนี่ยก็จะได้เจอกับคุณตันตัวเป็นๆ
ครับผม ถูกต้องนะครับ
และต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ฮอตไม่ใช่เล่นเลย
โอ้โห คือผมเนี่ยนะฮะ ผมอยู่มาเนี่ยรอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่ห้าแล้ว บอกไว้ก่อนนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยโชว์จะมีเพียงแค่สามรอบเท่านั้น
อืม
นะครับ แต่ว่ามีผู้ใจบุญอย่างทุกๆท่านที่นี่แหละครับ โชว์เลยมีห้ารอบขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยครับ
ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุกๆท่านเนี่ยก็ได้ร่วมทำบุญกันด้วยค่ะเพราะว่า
ครับผม
รายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ เราจะนำไปสร้างโรงเรียนอนุบาลบ่อทองที่จังหวัดชลบุรีกันด้วยค่ะ
ครับ ถูกต้องแล้วครับ มีอยู่หนึ่งเรื่องขอเตือนนิดหนึ่งนะครับ คือนักแสดงของเราเนี่ยไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพนะครับ เขาคือคุณตันนี่แหละครับ ฉะนั้นนะครับ <laughs> อาจจะมีบางเรื่องที่ไม่เข้าใจบางเรื่องที่มีข้อผิดพลาดบ้าง ต้องขอกรุณาขออภัยล่วงหน้าก่อนเลยนะครับผม สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณตันมักจะเผลอบ่อยๆนะครับ
อ่า
นั่นก็คือเรื่องของความจำนะครับ เพราะเท่าที่ดูมานี่ก็ลืมทุกรอบ
ลืมลืมบทใช่ไหมคะ
นะครับในนั้นเรื่องเดียวกัน ลืมบทบ้างนะครับผมผมว่าคุณคุณสนิทกับลูกสาวคุณตันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณน่าจะมีเหตุการณ์
ประสบการณ์เล็กๆน้อย
ประสบการณ์แปลกๆไหนลองเล่าสิฮะมีอะไรบ้างครับ
ๆลืมบทอันนี้มันยังเป็นเรื่องที่แบบว่า เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องรอดูเองรอลุ้นแต่ว่าลืมชื่ออันนี้เป็นประจำค่ะ
อ่าอ่าอ่า ครับ หรือยังไงฮะยังไงฮะ
สมมติว่าอย่างพี่โน้ตอุดมเนี่ยเห็นซีซีนะคะ กว่าจะเรียกถูกปากนี่หลายเดือนนะพี่ปอ
เออ
ตอนแรกเรียก not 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 <laughs> ค่ะ
คือตัวผมเองเนี่ยผมก็ประสบมาแล้วนะครับ เคยทำงานให้คุณตันเนี่ยประมาณสักสามครั้งได้มั้งนะครับผมทุกครั้งที่ไปเจอคุณตันผมก็สวัสดีครับคุณตันครับผมปอนะครับ
ค่ะ
คุณตันก็อืมอืมโอเคโอเคนะครับ วันนี้ก็มาอีกนะครับ ก็สวัสดีครับปอครับ คุณตันก็อืมโอเคนะครับเมื่อกี้คุณตันให้กำลังใจนะครับ เดินมาปุ๊บก็อืมเป็นไงอะท่านวอ
<laughs>
ผม <laughs> ผมก็ยังงงอยู่นะฮะว่าตกลงเอ๊ะเพราะว่าลักษณะศีรษะผมหรือเปล่า <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเอ้าใครได้รับสูจิบัตรบ้างครับ บุ๊กเล็ตเล่มเล็กๆได้เปิดอ่านดูหรือยังครับ นะครับผมอ่านแล้วน่าจะเข้าใจนะครับ
ค่ะ
คือคุณคุณตันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆนะครับฉะนั้นคำศัพท์
ใช่ เราต้องมีประธานุกรมโดยเฉพาะนะคะ เป็นตันโวแคปค่ะพี่
คุณยกตัวอย่างสักเรื่องดิฮะ
<laughs> อ่าสมมติว่าอันนี้เคยโดนประสบการณ์ตรงค่ะ
เออ
คือเหมือนกับว่าคุณตันกำลังสอนน้องกิฟทำธุรกิจ ก็จะพูดว่าเออเนี่ยต้องออกทุนนะออกทุนเราก็อุ้ยต้องออกทุนเพิ่มเหรอคะเราก็ฟังตั้งนานฟังไปประมาณสามสิบนาที
อืมอืมอืม เออเออ
ออกทุนตรงไหนต้องออกทุนนะคะ เท่าไหร่อะไรยังไง
เออเออเออ เออเออเออ
อดทนนะ
อ๋อ อ๋อโอทุนออกทุนออกทุน
อดทนออกทุนก็เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ คือแนะนำให้อ่านตันโวแคปไว้ก่อนล่วงหน้า
นะครับ
อืม
เอาล่ะทุกคนพร้อมยังครับ พร้อมไหมครับผมเอ้าขอเสียงปรบมือให้กับคุณตันด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ อ่า มีคุณบอกว่า กองทัพเนี่ยเดินด้วยท้อง สำหรับนักแสดงสมัครเล่นอย่างคุณตันนะครับ สิ่งที่คุณตันต้องการมากที่สุดเลยครับ ไม่มีอะไรนะครับ นอกจากเสียงตบมือดังๆจากพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ เราต้องลงไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นสมัครเล่นนะครับ เวลาจะตบมือให้ผมนะครับ อย่าแบบเอามั่งไม่เอามั่งไงฮะ คือถ้ามีใครจะตบปุ๊บตบทุกคนแล้วก็เสียงดังๆ เพราะว่าการที่คุณชักเข้าจะออกไงฮะ ผมก็ตกใจฮะ ผมก็พูดไม่ถูกเลยฮะ ก็ยังไงก็ไม่ต้องเกรงใจฮะ ไม่ต้องเกรงใจเรื่องนี้แบบ ถ้าเราตบมือเยอะไม่ได้มีการเพิ่มตังอะไรข้างนอกนะฮะ ไม่มีการเพิ่มทางเด็ดขาดนะครับ ก็ช่วงนี้ถ้าผมไม่พูดถึงน้ำท่วมมันก็ยังไงอยู่นะครับ ก็เคยตอนนี้ก็น้ำท่วมหนักที่สุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ ก็ท่วมกันหลายจังหวัดแทบจะทั่วประเทศแล้วนะครับ เวลาน้ำท่วมเนี่ย คนอื่นก็ไปเอาอาหารเครื่องดื่มไปช่วยอะไรเงี้ย ส่วนผมก็เอาประตูไปนะครับ ก็มาบอกคุณตันบ้าเปล่า น้ำท่วมเอาประตูไปทำไมฮะ มันไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับน้ำท่วม อันนั้นจริงๆนะครับ ยอมรับนะฮะ ตอนน้ำท่วมประตูไม่ได้ใช้เลยนะครับ พอดีผมมีตลาดนัดอยู่ที่ลพบุรีผมไปดูเห็นไปพื้นที่เห็นกับตาว่า ตอนน้ำท่วมเนี่ยประตูบวมนะครับ แล้วก็หลุดออกมาก็มีนะครับ ช่วยนึกภาพหน่อยว่าถ้าน้ำลงแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ก็เคยเวลาน้ำท่วมทรัพย์สินเราก็เสียหายอยู่แล้วใช่ไหมฮะทรัพย์สินเราก็เสียหาย ตู้เย็นก็เสียนะทีวีก็เสียบางยกไม่ทันนะครับกระเบื้องก็หลุดอะไรก็หลุดนะครับ แล้วประตูก็พังด้วย พอน้ำลงปุ๊บ แทนที่เราจะปิดบ้านนะครับ เพราะว่าเสียงมันก็ยังไม่หายนะครับซ่อมได้นะครับ แต่การที่ไม่ได้ปิดบ้านเนี่ยเรานอนไม่หลับเพราะกลัวทรัพย์สินเราหายนะครับ ถ้าหนักกว่านั้นเนี่ยคือคุณเวลานอนนะครับ ไม่ได้ปิดประตูคุณจะนอนแบบตื่นเช้าขึ้นมาจะเหนื่อยมากเพราะอะไรไหมฮะ คือเราหลับไม่สนิทใจอะครับ หนักกว่านั้นอีกสมมุตินะครับ สมมุตินะครับว่าคุณกำลังขี้อยู่นะฮะ แล้วประตูมันมันปิดไม่ได้นะครับแล้วก็ข้างบ้านก็เดินมาสวัสดีครับคุณตันขี้เสียยังไงยังครับกำลังขี้อยู่ฮะ คือคือความอุ่นอบอุ่นนะความสนิทใจเนี่ยมันต้องมาจากประตูก่อนนะครับมันก็เป็นส่วนเล็กๆที่ผมมองเห็นแล้วก็ไม่ได้เป็นทุกอย่างครับมันมีหลายอย่างที่ต้องการความช่วยเหลือนะใครสามารถทำอะไรได้คุณก็ทำไปคุณเป็นหมอคุณก็ไปช่วยดูแลเรื่องรักษาเขาคุณมีอะไรใกล้อะไรให้อะไรก็ทำกันไปไม่ต้องแย่งกันนะครับความดีเนี่ยช่วยกันทำไม่ต้องอายนะครับ พูดถึงน้ำท่วมแล้ว ผมก็อยากจะบอกเลยว่า ธุรกิจหรือความสำเร็จของคนทุกๆคนเนี่ย ไม่ได้มาหล่นจากฟ้าแล้วก็เก็บได้หรอกครับ แล้วทุกคนก็เคยเจอปัญหาโดยเฉพาะผมเนี่ยสามสิบปีก่อนผมทำธุรกิจเนี่ย เกี่ยวกับน้ำท่วมเลยฮะ คือครั้งแรกในชีวิตของผมเวลาทำธุรกิจเนี่ย ครั้งแรกเลยคือผมไปซื้อหนังสือมาจากกรุงเทพเคยเคยผมไปเช่าหน้าบ้านเขานะครับเป็นแผงหนังสือพิมพ์นะครับ ก็เช่าเขามาพันหนึ่งเช่าเขามาขายของคือหนังสือพิมพ์รายวันเนี่ยจะมีเอเจนต์ที่ชลบุรีเขาส่งให้อยู่แล้วผมก็ต้อง เอาไปซื้อพวกโปเกบุ๊กจากกรุงเทพมานะครับเคยครั้งแรกเนี่ยผมก็ลงทุนห้าหมื่นบาทเคยยืมพี่สาวกับพ่อมานะครับก็ไปซื้อหนังสือโปเกบุ๊กจากหัวลำโพงตีตั๋วกรุงเทพชลบุรีคือตรงข้ามที่ผมเช่าอยู่นี่คือโรงแรมมีรถทัวร์อยู่ก็ตีตั๋ว กรุงเทพชลบุรีมาสี่สิบบาทใบหนึ่งผมจำแม่นมากนะครับ แล้วก็ไปซื้อหนังสือเต็มไปหมดเลยฮะแล้วก็แพ็คเรียบร้อยแล้วก็อาศัย <coughs> แบบตีซีอ่ะตีซีกับรถทัวร์ไว้ฮะคือสี่สิบบาทนั่งข้างบนแล้วข้างล่างอ่ะที่เก็บของทั้งหมดเนี่ยของผมคนเดียวนะครับคือคือไม่ได้จ่ายค่าเช่าเพิ่มอะไรเนี่ยฮะ ก็ก็ขึ้นขนของขึ้นรถแล้วก็ขึ้นไปก็ฝนตกผมก็ไม่ได้สนใจเพราะฝนตกไม่เกี่ยวแล้วผมฮะผมผมอยู่บนรถนะฮะผมปลอดภัยแล้วฮะผมเหนื่อยผมก็หลับไป นะครับไปถึงชลบุรีปุ๊บ ก็ลงจากรถทัวร์มา คุณเคยได้ยินไหมว่าบางคนเนี่ยในที่นี้อาจจะเคยเจอกับชีวิตของตัวเองนะครับ อยู่ดีนี้เข่าอ่อน เคยทำไมถึงเข่าอ่อนเราก็งงทำไมคนเราเนี่ยอยู่ดีๆยังไงแข็งแรงแข็งแรงออกกำลังกายอย่างเนี้ยแข็งแรงมากเลยครับ แล้วอยู่ดีๆเข่าอ่อนเนี่ยผมเคยเป็นมาแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตครั้งเดียวนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันลงไปตอนไหนครับก็ตอนที่ผมเปิดประตูรถทัวร์ครับ หนังสือทุนครั้งแรกที่ผมยืมตังค์คุณพ่อและพี่สาวมาห้าหมื่นบาทเนี่ยอยู่ในรถทัวร์เนี่ยมองเข้าไปอ่ะตอนที่ผมใส่เข้าไปว่ายัดยัดเข้าไปแน่นๆอยู่พอสมควรนะแต่ตอนที่ผมเปิดมาปุ๊บ มันบวมครับ น้ำท่วมอ่ะ มันตอนที่ผมหลับอยู่เนี่ยน้ำมันท่วมมันสูงกว่าตรงที่ผมเก็บของผมไม่รู้ตัวฮะน้ำมันเข้ามันดูดเข้าไปหมดเลย ตอนนั้นอ่ะรุบลงไปนั่งอยู่ที่พื้นไม่รู้เมื่อไหร่ลงไปก็ไม่รู้นะลุกยังไงก็ไม่ขึ้นฮะท้อแท้มากเลยรู้สึกมันทำไมต้องทำกับกูอย่างนี้